ยังไม่เข็ดเหรอว่าครั้งที่แล้ว
กูเล่นบ่อยเรื่องเนี้ย
เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้ว กูเนี่ยจะฆ่าโชว์แฟนคลับมึงมึงคอยดูนะ
อย่าฆ่านะนี่เขาหัวหน้ากู
ทำได้ก็ลองดูสิ
มา
โอ้ ไป
เช็ดจุ
ฝากด้วย
ไอ้สัตว์กูยังไม่ตายไอ้เหี้ย ไป
เอาเฮ้เอาเฮ้
กูไม่เกี่ยว
มา มึงอีกแล้ว
เอาเถอะ มึงกับกูไม่เจอกันมานาน อิสเล่ของกูแพ้พ่ายกลับไปในครั้งนี้ มึงกับกูห่างกันไปนานเอาสิ ไอ้แกชราเช่นมึงอะ
พระองค์
ทำไม
วัยรุ่นเช่นกูอะ ลองดู
ใจเย็นพระองค์
ก่อนมึงจะฆ่ากู มึงไปเย็บแขนก่อน
โถ คนเขาหุ่นดีโว้ย
ฟังนะ แขนขาดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเคล็ด แต่เป้าแตกเช่นมึงอ่ะเขาเรียกว่าขาใหญ่
ของกูมันคม
ช่วยด้วย
เอาไปกันหมดเลย
ไอ้นี่เอาตัวรอด